สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับ ผมกลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับรอกสปินนิ่งนะครับนะครับของ ตัวนี้เลยครับรอกสปินนิ่ง Banax นะครับ SX นะครับ SX เบอร์ 2000 นะครับ นะครับเนี่ยครับ Banax SX 2000 นะครับก็เป็นรอกที่ถ้าถามนักตกปลานะครับ ในบ้านเรานะครับก็คงจะไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ เพราะว่า รอก Banax SX เนี่ยก็ จำหน่ายวางจำหน่าย ในประเทศไทยเนี่ยก็มาน่าจะ หลายสิบปีแล้วนะครับหลายสิบปีแล้วครับ ก็ในบรรดา นักตกปลานะครับ ทั้ง หมายธรรมชาติหน้าดินหรือหมายตกเขื่อนตกทะเลนะครับ ก็แทบจะรู้จักรอกสปินนิ่งนะครับ ตัวนี้แทบจะน่าจะแทบจะเกือบทุกคนเลยนะครับ ก็เป็นรอกที่ อึดถึกทนนะครับ สมชื่อเลยนะครับอึดถึกทนลุยได้ทุกหน้าน้ำมันเกิดมาเพื่อลุยจริงๆเลยครับรอกนี้เพราะว่า ทุกอย่างบนรอกตัวนี้เนี่ยมันเป็นโลหะแทบจะทั้งหมดเกือบทั้ง 100% เลยนะครับนะครับ ยกเว้นก็จะมี knob นะครับ knob ที่เป็น knob ไม้นะครับ สมัยก่อนรอก Banax SX เนี่ย ที่เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว สมัยก่อนก็จะเป็น สมัยก่อนเนี่ยก็จะผลิตที่ประเทศเกาหลีนะครับ ประเทศเกาหลีหลังๆมาเนี่ยก็จะมาผลิตที่ประเทศจีนนะครับ แต่ว่าก็ คงทนเหมือนกันนะครับ มาตรฐานเดียวกันนะครับผมนะครับ ก็อันนี้ก็เอามาผ่ารีวิวให้กับนานาดูกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นรอกที่คุ้มค่ามากๆครับ กับค่าตัวประมาณ 1,000 นิดๆนะครับ 1,000 ต้นๆนะครับผมก็จะมีตั้งแต่เบอร์ 2,000 3,000 นะครับ แล้วก็ 4,000 5,000 นะครับผมนะครับสำหรับสเปคเบอร์ 2,000 นะครับ รอบก็จะเป็นรอบ 4.8 นะครับ ลูกปืน 3+1 ตลับนะครับแขนเป็นแขนเสียบนะครับ น้ำหนักรอกอยู่ที่ 550 กรัมนะครับ สายนะครับ สายนี่ก็จะบอกไว้ที่ spool เลยนะครับหน่วยเป็น มิลลิเมตรนะครับ 0.28 มิลเนี่ยมันได้ 500 เมตรนะครับ 0.30 ได้ 410 เมตรนะครับ 0.35 ได้ 290 เมตร 0.40 ได้ 190 เมตรนะครับ แล้วก็ 0.45 ได้ 170 เมตรนะครับนะครับ สีก็จะออก สีดำนะครับ สีดำด้านนะครับสีดำด้าน แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโลโก้นะครับของรุ่นนะครับผม แล้วก็สกรีน Banax SX นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ 2,000 นะครับ แขนนะครับก็เป็นโลหะนะครับ knob เป็นไม้นะครับ knob เป็นไม้ แล้วก็แขนมันจะพับได้นะครับ นี่ครับ แขนพับได้นะครับ มีกดปุ่มตรงนี้ครับ แล้วก็พับแขนนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มเดินหน้าถอยหลังนะครับนี่นะครับเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ รุ่นนี้จะมีนี่ครับคลิกเสียงด้วยนะครับผม คือตอนหมุนเนี่ยถ้ายังไม่กดปุ่มคลิกเสียงเนี่ยมันก็จะเงียบๆนะครับแต่ถ้าเรากดปุ่มคลิกเสียงปุ๊บเนี่ย นะครับอันนี้คือปุ่มคลิกเสียงนะครับนี่มีด้วยนะครับ ทีนี้ ความลื่นเนี่ยมันก็ด้วยลูกปืนมันน้อยนะครับ มันก็แทบจะ ไม่ลื่น มากถึงขนาดกับว่ารอกแบบ พวก ตีเหยื่อปลอมนะครับคือมันลื่นในระดับที่เป็นรอกที่ระดับใช้งานนะครับใช้งานลุยๆนะครับแต่ทีนี้ว่า ข้อดีของเจ้ารอกตัวนี้เนี่ยก็คือว่า ความแข็งแรงนะครับความแข็งแรงด้วยที่ว่ามันเป็นโลหะทั้งตัวแล้วก็ระบบลูกปืนเนี่ยเป็นกระแทกแบบหัวนกกระจอกนะครับไม่ใช่ลูกปืนเดินหน้าทางเดียวนะครับคือหมุนเนี่ยมันจะล็อกเป็นจังหวะจังหวะนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับคือแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงมาก สำหรับคลิกเสียงรุ่นนี้นะครับ ก็จะดังประมาณนี้นะครับ นี่คือคลิกเสียงนะครับก็ แขนหมุนเนี่ย ต้องคลายน็อตออกนะครับก็จะมีน็อตยึดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับน็อตยึดแขนหมุนนะครับ นะครับ สาเหตุที่ เขาไม่ได้ทำน็อตยึดแขนหมุนให้อยู่ติดกับ ฝา spin cap นะครับเพื่อที่จะ คงความแข็งแรงไว้นะครับก็คือให้ไปขันน็อตแทนนะครับนะครับขันน็อตแทนแล้วก็ป้องกันพวกน็อตฝา spin cap แตกแล้วก็มันดูไม่สวยงามด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ถอดออกมานะครับเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นแขนหมุนที่มันพับได้นะครับนี่ครับพับแบบนี้นะครับ นะครับนี่ครับแกนแขนหมุนนะครับใหญ่มากนะครับ แกนแขนหมุนนี่6 มิลเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ knob นะครับเป็น knob ไม้นะครับ knob ไม้ นะครับ knob ไม้ก็คลาสสิกนะครับแทบจะไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยแทบไม่ต้องเปลี่ยนต้องอะไรเลยนะครับ นะครับ นะครับส่วน spool นี่ก็คือตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดมีการพัฒนาได้เนี่ยผมอยากให้ฝา spool เนี่ยมันมีคลิกเสียงนะครับเพื่อกัน spool มันหล่นน้ำหรือตกทะเลนะครับนะครับก็มันไม่มีคลิกเสียงนะครับ นี่ครับ spool นะครับแกนข้างในของฝา ปิด นะครับฝาปิด spool เนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับเป็นโลหะนะครับ เปิดออกมานะครับผม นี่นะครับ ก็ spool anodize นะครับสีเงินนะครับสีเงินแล้วก็ ตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆสเปคสายนะครับเอาไว้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของระบบเบรกนะครับ แล้วก็ตัวขีดเสียงนะครับก็เป็น นี่ครับ เป็นแผ่นโลหะนะครับแผ่นสแตนเลสนะครับก็ทนแน่นอนครับค่อนข้างที่จะพังยากนะครับ อันนี้คือ ห้องเบรกนะครับผมห้องเบรกนะครับ ก็ จะมีผ้าเบรกนะครับผสมกันนะครับ แผ่นที่อยู่ล่างสุดเนี่ยมันคล้ายๆแผ่นปะเก็นนะครับคล้ายๆแผ่นปะเก็นนะครับแล้วก็ถัดขึ้นมาเนี่ยเป็นแผ่น สักหลาดนะครับชุบน้ำมันนะครับแล้วก็บนสุดเนี่ยจะเป็นแผ่นปะเก็นนะครับอีกแผ่นหนึ่งนะครับก็ มีทั้งหมด3ชุดนะครับ3ชุดนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝา body นะครับผม เป็นโลหะนะครับเป็นโลหะ แล้วก็จะมีลูกปืนนะครับอยู่1ตลับนะครับนี่ เห็นนะ นี่ครับ ลูกปืนนะครับ ลูกปืนตลับใหญ่มากนะครับผม นะครับ วงในจะอยู่ที่9มิลเลยนะครับ วงนอกจะอยู่ที่17มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่5มิลนะครับโอ้โหใหญ่มากครับ ใหญ่มากเนี่ยครับ แล้วก็ดูครับ นี่ครับอันนี้เฟืองนะครับเฟืองเป็นทองเหลืองนะครับผม เดี๋ยวผมจะยกชุดเฟืองให้ดูครับ นี่นะครับ ชุดเฟือง นะครับให้ดูกันชัดๆนะครับผม เฟืองทองเหลืองนะครับงานกัดกลึงเรียบเนียนดีมากๆเลยนะครับเนี่ยครับ งานเรียบร้อยดีมากนะครับ เฟือง38มิลเลยนะครับ38มิลนะครับ ความหนา 5 มิลนะโห เนี่ยครับเฟืองนะครับ ความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม นะครับได้ทั้งความแข็งแรงนะครับและก็ความนิ่มนวลนะครับผม นี่ครับอันนี้คือแกนนะครับ แกนของรอกรุ่นนี้เป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลส ดูครับความหนา5มิลนะครับแกนสแตนเลสหนา5มิลก็คือแบบ ใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมไปถอดโรเตอร์นะครับ น็อตยึด โรเตอร์เนี่ยก็จะยึดติดอยู่กับเฟือง pinion นะครับ นี่นะครับโรเตอร์เป็นโลหะนะครับเป็นโลหะ ก็จุดแรกที่จะดูก็คือ line roller นะครับผม มีลูกปืนอยู่ไหมนะครับ ไม่มีลูกปืนนะครับ line roller ไม่มีลูกปืนใช้ roller แล้วก็ใช้จาระบีนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับหล่อลื่นเลยนะครับนะครับ ระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับ นี่ครับ อันนี้คือระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับก็เป็นสปริงลักษณะนี้นะครับผม นี่ครับ ก็ ต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดของ ระบบนะครับการตีกลับนะครับทุกอย่างนะครับในรอกรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเวลาเราหมุนเนี่ยครับ คือเวลาหมุนเนี่ย เห็นไหมครับ ให้ดูชัดๆเวลาหมุนปุ๊บ เวลาเราหมุนไปข้างหน้าเนี่ยก็จะปีตัวเนี้ย นะครับทำงานนะครับแล้วก็จะล็อกการตีกลับเนี่ยก็คือจะล็อกอยู่กับเฟืองตัวนี้นะครับ นี่นะครับล็อกเฟืองดูความหนาของเฟืองนะครับนี่ครับ เฟืองหนามากนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับแล้วก็ล็อกนะครับนี่หมุนเก็บสายนะครับนี่หมุนเก็บสายแบบนี้นะครับแล้วก็ล็อกนะครับนี่ล็อกนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ล็อกนะครับเนี่ยนะครับหมุนเก็บสาย แล้วก็ล็อกนะครับนะครับนี่คือ ระบบการทำงานนะครับผม ส่วนถ้าจะให้ มีเสียงนะครับก็ ตัวนี้นะครับระบบการทำงานของคลิกเสียงนะครับจะไปดันเฟืองด้านในนะครับ นี่ครับเฟืองด้านในอยู่ข้างในนะครับเฟืองเล็กๆนะครับ นี่ตอนนี้มันยังไม่มีเสียงนะครับเพราะว่าเฟืองตัวนี้มันยังไม่ไปเนี่ยเฟืองตัวนี้มันยังไม่ไปดันนะครับ นี่ครับตัวขีดเสียงนะครับ ถ้าผมปรับปุ๊บ ผมปรับนะครับ ปรับให้ตัวข้างในนี้ไปดันปุ๊บก็จะมีเสียงนะครับ นี่ครับ เวลาหมุนเก็บสายมันก็จะมีเสียงแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ปิดนะครับปิดอันนี้ปิดนะครับปิดก็จะไม่มีเสียงนะครับ นะครับก็เป็นระบบ การตีกลับที่แข็งแรงมากๆนะครับแข็งแรงมากๆนะครับก็ไว้ใจได้เลยนะครับเพราะว่า คือยังไงยังไงเนี่ย เล่นของใหญ่อัดของใหญ่นี่คือ ระบบการตีกลับพังนี่ยากมากนะครับยากมากนะครับ นะครับนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่อยู่กับแกนชักนะครับผม นะครับ แล้วก็ ข้างในนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ผมก็จะมี ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์สายนะครับผมนี่นะครับ ตัวเกียร์สายก็เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ เฟืองที่ทำงานร่วมกับตัวเกียร์สายนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีลูกปืนอยู่อีกหนึ่งตลับนะครับ วงในจะอยู่ที่ 9 มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ 17 มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ 5 มิลนะครับ อันนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นชุด กันตีกลับนะครับ เฟืองนะครับ เฟืองกันตีกลับนะครับ หนามากนะครับ ก็จะอยู่ร่วมกับ เฟืองตัว สร้างเสียงนะครับ เวลาเราหมุนนะครับ ข้างในก็จะเจอลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนนะครับ อยู่นะครับ แล้วก็มีน็อตนะครับ ยึดไว้3ตัวนะครับ นะครับ นี่นะครับ เฟืองพิเนียนนะครับ กับลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนนะครับ ผม เดี๋ยวผมวัดลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนก่อนนะครับ วงในจะอยู่ที่ 9 มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ 17 มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ 5 มิลนะครับ ครับนี่ครับเฟืองพิเนียนนะครับ ก็ เทียบกับ อะไรเดีย นี่ไขควงนะครับ ด้ามไขควงนะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ ขนาดของเฟืองพิเนียนนะครับ ก็จะ 9 มิลเลยนะครับ ขนาดของเฟืองพิเนียนนะครับ แล้วก็งานเป็นงานทองเหลืองนะครับ งานกลึงก็งานกลึงเรียบร้อยนะครับ ดีมากนะครับ นี่นะครับ งานกลึงก็ ถือได้ว่าได้มาตรฐานนะครับของบาแนกเลยนะครับ นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับรอก สปินนิ่งนะครับ ยอดนิยมนะครับ ของนักตกปลาชาวไทยนะครับ ตั้งแต่ในอดีตนะครับ จนถึงปัจจุบันก็ยังมีการใช้ อยู่แพร่หลายนะครับ อยู่แพร่หลายนะครับ ผมกับรอกบาแนก SX นะครับ ก็ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็อยากให้มีติดบ้านไว้นะครับ อย่างน้อยสักตัวหนึ่งครับนะครับ เพราะว่า มันเป็นรอกที่ใช้ได้ ทุกสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปตกเขื่อนตกสวายตกปลาบ่อหมายธรรมชาตินะครับ ตกหน้าดินตกทะเลนะครับ ตกได้หมดเลยนะครับนะครับ แล้วก็ถ้าใช้งานทะเลก็ต้องดูแลรักษานิดนึงนะครับ ในเรื่องของการล้างแล้วก็การหยอดจาระบีนะครับ นะครับ ก็เอามาผ่าให้นะดูกันนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ